เรื่องนี้ก็เลยเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่ากิจกรรมของผมพรุ่งนี้ก็มีเรื่องแรกก็คือเรื่องของ อ่า ปปช นะครับ ได้เชิญผมไป ที่สนามบินน้ำตอน สิบนาฬิกาเพื่อไปสอบสวนในประเด็นที่มีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับตำรวจ ชุดทำคดีแตงโมในเวลา สิบนาฬิกาที่ปปช ได้มีการเชิญผมไปว่า มีการดำเนินคดีกับใครบ้าง นะครับในชุดของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะไปเริ่มการเริ่มสอบพยานก็คือเริ่มสอบปากคำผมในฐานะผู้ร้องที่ปปชสนามบินน้ำนะครับเนื่องจากคดีแตงโมเนี่ยเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นคดีที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนว่าเป็นคดีที่อัปยศที่สุดที่ผม ทำงานมาสิบปีนะในวงการนี้ ก็เป็นสิ่งที่ ที่ ยังดีใจว่าปปชยังให้ความสำคัญคดีนี้โดยการเชิญไปให้ปากคำอย่างเร่งด่วนนะครับ เดิมเนี่ยนัดกันวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้ผมติดธุระก็เลยขอเลื่อนเป็นวันจันทร์นะครับที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้สิบโมง นะก็จะไปที่ ปปชแล้วก็ไป กองบัญชาการตำรวจนครบาล เสร็จแล้วก็จะไปตามคดีหญิงไก่นะ ก็ไปตามคดีหญิงไก่ที่กองปราบปรามนะครับ นะเพื่อไปตรวจสอบว่า คดีหญิงไก่เนี่ยที่ผมรับอาสามาช่วยคุณป้าเนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดปีนะในกรณีที่หญิงไก่นะครับนะได้มีการ ทำอะไร กับ คุณป้าอายุแปดสิบเอ็ดปีเนี่ยซึ่งเราได้ไปมีการไปสอบปากคำคุณป้าไว้แล้วที่ที่บ้านพักนะครับพบกันเริ่มต้นนะครับก็เป็นเรื่องของ เพจปลอมนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับก็ขอแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบว่าเราไม่มี Facebook นะครับของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เพจ บุ๊กที่ชื่อว่าชมรมอาชญากรรมนี้เป็นเพจปลอมโดยมีนายสุขสันต์เจริญยิ่งนะครับนะเป็นคนที่ทำเพจขึ้นมาซึ่งเราได้มีการแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วนะครับซึ่งชมรมนี้นะครับไม่มี Facebook ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็แอบอ้างโดยใช้โลโก้ของทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับมีการไปแอบอ้างในการเรียรายเงินบริจาคซึ่งทางชมรมไม่มีการเปิดรับบริจาคทุกกรณีนะครับวานพี่น้องประชาชนคนไทยอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับโดยให้มีการโอนเงินเข้าบัญชีของพี่ชายของนายสุขสันต์เจริญยิ่งนะครับนะแล้วก็ได้มีการแอบอ้างนำเสื้อของแฟนคลับชมรมอาชญากรรมที่นะครับเป็นเซฟอัจฉริยะนะครับเอาไปขาย ลงใน Facebook แต่เมื่อโอนเงินไปแล้วนะครับจะไม่ได้รับเสื้อนะครับสร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนคนไทยจำนวนมากนะครับเดี๋ยวสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับผมจะไปตามความคืบหน้าคดีที่มี Facebook ชมรมกรรมเนี่ยที่นายสุขสันต์เจริญยิ่งที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับนะกับพวกเนี่ยร่วมกันปลอม Facebook แล้วก็เริ่มร่วมกันรับเงินบริจาคหลอกลวงพี่น้องประชาชนผมได้รับความเสียหายก็จะไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียนให้ทราบก่อนเป็นเรื่องแรกนะครับ เรื่องต่อมานะ